เส้นทางบันเทิงวันนี้เริ่มด้วยงานบุญทอดผ้าป่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในโอกาสช่อง เจ็ดHD ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบสี่ โดยมีผู้บริหาร พนักงาน และนักแสดง บูมกิตก้อง หลุยเฮส เปรี้ยวทัศนียา พิ้งค์พลอยปภาวดี แม็กกี้อาภา และโอ๊ตรัตที ร่วมทอดผ้าป่าด้วยกันที่วัดโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรี โดยในปีนี้ได้ยอดเงินรวมทั้งสิ้น แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท โดยจะนำไปบูรณะศาลาการประเรียน และสมทบทุนให้เด็กกำพร้าที่ยากจน นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ จากโรงเรียนศรีอุดมวิทยา งานนี้เท่าแก่บูมนำขนมปังบูมเบคที่เป็นธุรกิจส่วนตัวมาร่วมมอบให้น้องๆด้วย น้องๆทุกคนเนี่ยนอกจากมีความสุขที่ได้เจอพวกเราแล้วได้กินอาหารอิ่มแล้วเนี่ยก็ยังมีความสุขกับบูมเบคด้วย เห็นไหมแค่นั้นเลยตรงๆ
ก็จริงๆแล้วทางช่อง เจ็ดHD ก็ได้ได้สั่งขนมปังมาบางส่วนด้วยแล้วบูมก็เอามาสมทบมาเพิ่มอีก
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่ได้มาร่วมบุญก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ร่วมอนุโมทนากับทุกๆคนด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมาบ่อยๆเนาะ
ได้ค่ะ
ปีหน้าเราจะได้มีแต่ผลงานที่แบบเฮงๆปังๆเรตติ้งดีๆผลบุญในครั้งนี้นะคะขอให้ละครของพวกเรามีแต่คนดูเยอะๆนะคะสา
สาธุ ส่วนช่วงบ่ายมีการเปิดสนามเด็กเล่นส่งเสริมการเรียนรู้ส่งมอบห้องสมุดให้โรงเรียนศรีอุดมวิทยารวมถึงอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้โรงเรียนศรีอุดมวิทยาและโรงเรียนใกล้เคียงอย่างโรงเรียนวัดบางปูนและโรงเรียนวัดตุ้มหู และก่อนจากกันเหล่านักแสดงก็ได้มอบความสุขด้วยมินิคอนเสิร์ตร้องเพลงกันสนุกสนานน้องๆมีความสุขและเหล่านักแสดงก็มีความสุขไปด้วยครับ
นี้ได้สมุดกับกระเป๋าใส่ดินสอ
ต้องไปตั้งใจอ่านหนังสือเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ
โอเค bye bye กล้อง
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู บักกะบูทีวี